อ <chuckles> ให้เหมือนกับแบบอ่านข่าวจริงจังเลยใช่ไหมประมาณนั้นเลยใช่ไหม
<laughs> จริงจัง นี่ก็จริงจังนะคะ <laughs> อามาชั่วโมงนี้นะคะบ่ายโมงติดตามกันนะเรื่องของภัยทางไซเบอร์เวลามานี่มันก็ไม่ค่อยจะเลือกเวลาเวลาและสถานการณ์นั้นมาได้ตลอดนะคะ
อืมๆ
อะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะคะที่ทุกคนต่างก็มุ่งเน้น
ครับ
ไปที่เรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะคะมีผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์เขาก็ออกมาสะกิดเตือนกันนะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยนะคะทำให้คนจำนวนมากก็คือทำงานจากที่บ้านใช่ไหมคะมันเป็นช่องทางที่ทำให้เหมือนกับเป็นการเปิดช่องให้บรรดาแฮกเกอร์เนี่ยโจมตีทางด้านไซเบอร์มากอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน
อืม ครับ
นะคะอย่าง Proofpoint บอกว่าการที่คนทำงานในสภาพแวดล้อมที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยแล้วก็มาตรการความปลอดภัยอาจจะน้อยกว่าที่ทำงานเนี่ยนะคะมันก็เป็นการเปิดโอกาสให้แฮกเกอร์เนี่ยส่งเมลหลอกลวง
ครับ
เพื่อที่จะเข้าถึงหรือว่าขโมยข้อมูลสำคัญไปนะคะขณะที่ Media Pro ก็เตือนเหมือนกันนะคะว่าแฮกเกอร์เนี่ยกำลังใช้ความกลัวความกังวลความอยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของไวรัสแล้วก็นโยบายใหม่ๆขององค์กรเนี่ยนะคะหลอกให้ผู้คนเนี่ยคลิกลิงก์หรือไฟล์แนบที่มีมัลแวร์ควบคู่ไปกับการใช้ความใจดีหลอกให้คนบริจาคเงินให้เพจระดมทุนหลอกลวง
อืม อืม ครับ
นะคะซึ่งก็บอกว่าหน่วยงานที่ดูแลสุขภาพเนี่ยเสี่ยงที่จะโดนโจมตีทางไซเบอร์มากในช่วงเวลานี้
อื
เพราะว่าแน่นอนว่าทุกคนก็ยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการตรวจรักษาแล้วก็ดูแลผู้ป่วยด้วย
ม ๆ ๆ ครับ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมีมาตรการ ป้องกันแบบอย่างแน่นหนาเหมือนกันนะประตูบ้านต้องแน่นนิดนึงอืม
อืมๆ ๆ <chuckles> ต้องแน่นนิดหนึ่ง
อาจจะต้องล็อกกันหลายชั้นหน่อย
เออ ประมาณนั้น
<laughs> เนาะนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องดูแลกันต่อไปแหละในช่วงเวลาแบบนี้นะคะไม่ว่าทางใดก็ตามอืม
ๆใช่ ใช่ ก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะ เพราะว่าดูจากสถานการณ์มันก็ดูจะเพิ่มขึ้นทุกวัน ๆนะครับ
อืม
ใช่ไหม ผู้ติดเชื้อรวมถึงการกระจายต่าง ๆ เริ่มไปต่างจังหวัดเยอะแล้วด้วยเนาะอืม
อืมอืมอืมนะคะก็อย่างเมื่อกี้เรายังคุยกันเลยว่าตามต่างจังหวัดเขาก็จะมีเอ่อเริ่มมีมาตรการที่จะดูแลเมืองของของเราเองเราด้วยนะคะในเรื่องของคนเข้าคนออกเนาะนะคะอ่ะช่วงหน้าเดี๋ยวว่ากันต่อบ่ายสองโมงค่ะ
มาตรการอืม ใช่ครับ อืม ๆ ครับ
โอ้ยขับรถยุคนี้อยู่ยาก แดดร้อนหน้ามันมะเร็งผิวหนังก็จ้องจะเล่นงาน ตกกลางคืนก็เจอภาพหลอน แถม จี พี เอส ก็เออ
ที่รักไม่อยากเจอแบบเนี้ยติดฟิล์มลามิน่าเถอะ
ก็เพราะตอนเนี้ยลามิน่าเขาลดจัดหนักสถานจอ ลดสูงสุด เก้าพัน บาท ทั้งฟิล์มเซรามิกแท้ลามิน่าดิจิตอลเซราเมทริกซ์ลูมิสทรีรีบจองสิทธิ์เลยที่เว็บลามิน่าถึง สิบห้า เมษายนนี้
Lamina, the world's number one window film.
โดย Lamina Cerametrix ฟิล์มเซรามิกแท้ตัวจริง ดำนอกสว่างใน ลดจัดหนักถึง เก้าพัน ที่ lamina film dot com
Green Wave เพลงดีๆกับความรู้สึกดีๆ Non-stop music
เพลงเพราะเยอะมากที่ Green Wave โดยสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี จากธนาคารออมสิน
จากไข่มุกฟีดกับมีนนะครับ สวัสดีคุณผู้ฟังนะฮะวันนี้บ่ายโมงอยู่กับแคนเหมือนเดิมครับ เมื่อกี้ใครที่เปิดเว็บแคมดูอยู่เนี่ยจะเห็นว่าแคนกับพี่เป้มีกิจกรรมทำด้วยกันอีกแล้วนะในช่วงเวลาแบบนี้เราก็ต้องหาวิธีคลายเครียดนะแล้วก็วิธีออกกำลังกาย เจอกันสวนทางกันก่อนจัดรายการก็เต้นกันไปสักหน่อยครับ เดี๋ยวพี่เป้เขากำลังไปตัดต่ออยู่ก็รอติดตามทาง Instagram ของพวกเรานะฮะวันนี้วันที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับเป็นอีกวันหนึ่งสำคัญที่อยากให้ส่งกำลังใจนะครับไปให้พี่โตโน่กับกิจกรรม One Man and the Sea นะฮะหนึ่งคนว่ายหลายคนช่วย ซึ่งเป็นการว่ายน้ำแบบตัวเปล่านะฮะทั้งหมด สิบสอง เกาะตอนนี้พี่โตโน่เริ่ม ออกแล้วว่ายไปแล้วนะฮะยังไงอยากให้ส่งกำลังใจกันไปนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถบริจาคกันได้นะครับทางธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเพชรบุรีตัดใหม่นะครับชื่อบัญชีมูลนิธิบูรณชนบทแห่งประเทศไทยเพื่อโครงการเทใจเลขบัญชี ศูนย์ สี่ สาม สอง เจ็ด สอง แปด สาม สาม เก้า หรือว่าใครไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะฮะพิมพ์ใน Google เลยฮะ One Man and the Sea ยังไงก็ส่งกำลังใจให้พี่โตโน่กันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับแคนสองชั่วโมงเต็มเหมือนเดิมฮะ From Home ไม่ค่อยได้เจอกับใครนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจในช่วงนี้ส่งกำลังใจให้กันนะฮะอัปเดตข่าวนิดนึงก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีเป็นเหมือนกับพ่อบ้านเป็นพนักงานทำความสะอาดที่สนามบินสุวรรณภูมิเหมือนกับป่วยแล้วก็ล้มฟุบต่อไปนะฮะกับตรงที่บริเวณด้านหน้าที่เขากำลังทำความสะอาดอยู่หลายคนก็กลัวเพราะว่าไข้สูงมากๆล่าสุดเนี่ยผลการตรวจออกมาแล้วนะฮะสบายใจเพราะว่าไม่ติดโควิด สิบเก้า นะครับแต่ก็ตอนนี้จากที่อ่านข่าวเนี่ยมีวงดนตรีอีกหลายวงที่อาจจะต้องยกเลิกงานในช่วงนี้รวมถึงวงหนึ่งที่ประกาศออกมาแล้วว่าขอกักตัว สิบสี่ วันหลังจากที่ไปเล่นในงานที่ร้านแห่งหนึ่งนะฮะเป็นเหมือนผับนี่แหละแล้วเสร็จปุ๊บมีแฟนเพลงคนหนึ่งที่ติดเชื้อวงนั้นก็คือ Polycat นั่นเองประกาศออกมาแล้วนะฮะว่าจะหยุด สิบสี่ วัน ยังไงกลัวใครคิดถึงฮะ ฟังเพลง Polycat กันหน่อยแล้ว
โอ้ยเรื่องราวของความเครียดเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเนาะ
โอ้โห ใช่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  โดยเฉพาะช่วงนี้นะ
โอ้โหแต่ว่าเครียดแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีรับมือหรือว่าจัดการกับความเครียดยังไงนะก็อย่างที่คุณบอกนะนี่ในช่วงนี้นะคะ
อืมอืม
โอ้โหหลีกหนีความเครียดไม่พ้นจริงๆไปผับไหม
เขาก็ปิดแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs>
<laughs> ผับออนไลน์ไม่ปิดนะจ๊ะ
เอ้ยยังไงล่ะ
ที่เซี่ยงไฮ้ค่ะมีผับชื่อดัง Beehive นะคะเขาเปิดตัวโปรแกรม Cloud Dancing
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออนไลน์เนี่ยนะ
<laughs> ออนไลน์ Dance ผ่านออนไลน์ให้คุณสามารถขอให้คุณดีเจเนี่ยถ่ายทอดสดการจัดรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้
อ
ตั้งแต่เริ่มมาเมื่อช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะมีคนดูแพลตฟอร์มนี้แบบสตรีมมิ่งกว่า
ืม
เจ็ดแสน ครั้งแล้วนะคะ คนที่ดูก็จะเป็นวัยระหว่างแบบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบปีประมาณนี้นะคะธีมในช่วงแรกๆเลยก็บอกว่าเป็นเหมือนแบบการปลุกการปลอบให้กำลังใจอู่ฮั่น
อืม ครับ อ๋อ
นะคะมีให้คนดูส่งข้อความมาให้กำลังใจกันนะคะผ่านระบบออนไลน์พร้อมๆกันด้วยคือมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีอะเนาะเพราะว่าแน่นอนนะคะตอนที่มันเกิดเรื่องราวระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงแรกๆที่อู่ฮั่นที่จีนนะคะหลายๆเมืองเขาก็จำกัดเรื่องของการเดินทางคือทุกสิ่งอย่างอะเออนะคะเงียบกริบกันหมดเลยนะคะแน่นอนว่าพอปิดให้บริการปุ๊บโอ้โห
อืม ๆ ๆๆ
สถานบริการก็สถานบันเทิงต่างๆเขาก็อยู่ลำบากเหมือนกันเนาะเออ
เออใช่ เพราะไหนจะลูกจ้างอีกที่ไม่มีงานนะ
ทุกอย่างเลย
แล้วก็ไม่มีรายได้เข้ามาเออ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องหาวิธีปรับตัวกันไปเนาะและเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางก็บอกว่านอกจากช่วยให้ผู้คนคลายความตึงเครียดได้บ้างแล้วยังช่วยชดเชยรายได้ที่หายไปของผับอีกด้วยอ่า
ๆ ครับ อืม ๆ ๆ เออ แบบนี้ก็น่าสนใจนะ ก็เต้นอยู่ที่บ้านอย่างงี้ใช่ไหม?
เนาะอืมฟังเพลงอยู่ที่บ้านขอเพลงได้ดีเจแดนซ์ให้ด
เออ <chuckles> เอูอ ตึกตึกตึก
คุณมีแบบนี้มะ
อา เดี๋ยวทำตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตึก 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 สวัสดีครับแฟน
<laughs>
ๆ ครับเออเบื่อกดไลก์ให้เธอจัง
เอ อ
อยากกดตังค์ให้เธอเลย
นั่นน่ะ <chuckles> แคน ต้องมองแคนใหม่แล้ว
<laughs> ไม่
<laughs>
ก็สร้างความสนุกสนานไง เพราะว่าเห็นดีเจออนไลน์หลาย ๆ คนก็จะมีคำคม
อ่าอ่า
ใช่ไหม เอออย่างงี้ประเทศไทยผมว่าก็
อ่า
ก็น่าสนใจนะถ้าเกิดแบบว่า
ให้คุณผู้ฟังหายเครียดเราเองก็พอได้แบบบรรเทาความเครียดไปด้วยเออนะคะอ่ะใครที่อยากจะเอ่อให้เรียกว่าอะไรอะความเครียดมันบรรเทาเบาบางคุณ
เนาะอืม ใช่ครับ
ขอเพลงกับดีเจแคน
อา ขอมาเลย ขอมาเลย ขอมาเลย
อืมคุณเต็มที่ใช่ไหม
เต็มที่เลยครับเนี่ยกำลังคิดธีม
อ่าถ้าเพลง
ธีมเพลงอยู่นะ <chuckles>
อ่าคิดธีมเพลงอยู่ถ้าเพลงมีจังหวะโยกๆหน่อยเดี๋ยวดีเจดิฉันเต้นให้ดูนะคะ
ครับผม
<laughs> ดีเจดิฉันเต้นได้แม้กระทั่งเพลงช้านะคะบอกไว้ก่อน <laughs>
ถูกต้องเลยครับ <chuckles> ได้เลย
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าว่ากันต่อนะติดตามได้บ่ายสามโมง Green Update กับพี่เฟียสด้วยนะคะ
ครั บ by ดี เจ แคน วันนี้แคนก็คิดธีมมาแล้วนะฮะ แต่ก็แอบคิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันจะยากไปหรือเปล่า ไม่เคยลองเล่นเหมือนกัน คือเวลาเราฟังเพลงเนี่ย หลายคนก็จะชอบดูมิวสิกวิดีโอ เพราะว่าบางทีฟังเพลงเฉยๆ แต่พอดูมิวสิกประกอบไปด้วยปุ๊บ โอ้ รู้สึกเพลงนี้สนุกขึ้น เพราะขึ้นจังเลยนะครับ วันนี้เลยอยากจะให้แชร์กันเข้ามาว่า มีเพลงไหนที่ คุณประทับใจในมิวสิกวิดีโอและมิวสิกวิดีโอนั้นประทับใจยังไงบ้างอ่ะส่งเพลงมานะฮะเดี๋ยวแคนจะเปิดให้คือเพลงแรกแคนเลือกมาแล้วแหละเพลงนี้จำได้ประทับใจมาตั้งแต่นานมากแล้วเป็นการที่ดู เอ็ม วี แล้วอยากจะได้แว่นตาที่มันมีน้ำตาพุ่งออกมาเนี่ยนะหลายคนน่าจะนึกออกแล้วนะฮะไปเลี้ยงส่งจากโซคูครับ เลยนะครับอ่ะส่วนใหญ่บางคนชอบมิวสิกวิดีโอจากเนื้อเรื่องแต่ว่าหลายคนก็ชอบจากการที่เราได้เห็นสถานที่และก็บรรยากาศในมิวสิกวิดีโอนั้นๆนะฮะเดี๋ยวสามเพลงต่อจากเนี้ยเป็นคนที่เขาขอมาบอกว่าเฮ้ยดูมิวสิกวิดีโอแล้วอยากจะไปในสถานที่นั้นจังเลยมีทั้งที่ฮ่องกงนะฮะมีทั้งแบบภูเขาที่สวยๆแล้วก็มีที่อียิปต์ด้วยอ่ะสามเพลงนี้จะเป็นเพลงอะไรไปฟังกันครับ นะฮะเพลงไหนก็ส่งกันมาได้ที่แอปพลิเคชัน A-Time Online นะฮะเดี๋ยวต่อไปเป็น Chilling Tag ครับมีเพลงหนึ่งที่ตอนดู เอ็ม วี ตอนแรกเนี่ยโหประทับใจมากอย่างแรกชอบท่าเต้นอย่างที่สองชอบ background พื้นหลังเพราะว่ามีเทเลทอบบี้ทำให้นึกถึงตอนเด็กๆฮะ คุณผู้ฟังครับบางเหตุผลที่ทำให้เราชอบมิวสิกวิดีโอเพลงนั้นๆเนี่ยก็มาจากเรื่องของการแต่งตัวเหมือนกันนะบางทีอยากแต่งตัวเหมือนกับศิลปินที่เขาร้องเพลงในมิวสิกวิดีโอมีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งฮะบอกว่าขอเพลงเรอของซาซ่าเพราะว่าอยากจะใส่ชุดแอร์โฮสเตสสีฟ้าๆเดินลากกระเป๋าร้องเพลงเหมือนซาซ่า ใครที่ยังไม่เคยดูหรือว่าอยากจะลองกลับไปดูก็นะลองเข้า YouTube ไปดูกันมันจี๊ดจริงๆนะฮะเดี๋ยวต่อไปเพลงสุดท้ายฮะเพลงนี้เป็นเพลงที่แคนชอบมากตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็ประทับใจมิวสิกวิดีโอมากๆด้วย มา ช่วงนี้อยากให้รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันนะฮะเพราะว่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เรานั้นสามารถป้องกันจากโควิด สิบเก้า ได้อัปเดตกันหน่อยฮะล่าสุดเนี่ยทางสาธารณสุขประกาศออกมาแล้วนะว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยอีกหกสิบคนนะผู้ฟังเยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาในตอนนี้ในประเทศไทยนะครับทำให้ยอดรวมตอนนี้อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสองคนยังไงก็ส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้กันนะฮะเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปอยู่กับพี่เฟียสนะฮะแล้วก็เจอกับแคนพรุ่งนี้เวลาเดิมบ่ายโมงวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
เมื่อนวัตกรรมรอบๆตัวคุณ